ปัญหากันเลยไหมปัญหากันเลยไหม
อ๋ออันนี้มาลองภูมิมาลองภูมิ
แน่นอน
แม่อันนี้น้องบ้าบุญธรรมนายกวิสุทธธรรมเพชร
โนทุนบ้าบุญธรรม
เออ
เอ้ยเราลูกบุญธรรม
แม่มหลุนนี่ลูกว่าพอแกละ
เอาไหมปัญหาคนสักคอไหม
ท่ายมาเลยพี่บัตร
เราว่างเครื่องบินกับไข่อันไหนใหญ่ว่ากัน
เครื่องบินเนี่ยว่า
ไข่ใหญ่ว่า
เครื่องบิน
ไข่
ใครอย่าว่าเปลือ
เครื่องบินยิงขึ้นยิงเล็กยิงขึ้นยิงเล็กแต่ไข่ยิงขึ้นยิงใหญ่ยิงขึ้นยิงใหญ่ โอ้ย เครื่องบินกับไข่อันไหนใหญ่ว่ากัน
ใครอย่าว่า
เครื่องบิน
ไอ้เครื่องบินอย่าว่าเปลือ
โอ้ยไข่ยิงลงยิงเล็กยิงลงยิงเล็กแต่เครื่องบินยิงลงยิงใหญ่ยิงลงยิงใหญ่ อีโซ่เราเบื่อได้
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว อย่าให้เชื่อชื่อน้องบ่าวนายก
ทำหรือ
ท่ามจะข้อกัน
ถ้ามาเลย
ปลาดุกกับปลาหม้อปลาเล็กอย่าว่า
ปลาดุก
ปลาโฉน <laughs> โบ ปลาโฉนกับปลาดุกอะไรอย่าว่า
ปลาช้อน
ปลาไล่
โอ้
ปลาไล่กับปลาดุกอะไรอย่าว่า
ปลาไหล
หลดควาย <laughs> หลดควายกับปลาดุกอะไรอย่าว่า
รถไฟ
ร่างหลดควาย ปลาอะไรคนไม่ชอบ
ปลาพยูน
ปลาวิจันโอชา ปลาอะไรปลาปลาอะไรปลาอะไร
ปลาอะไร
ปลาอะไรที่
ปลาอะไร
ที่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 
ปลาอะไร
ปลาอะไรที่คนที่ปูนหมาก
ปลาอะไร
ที่ที่ปลาอะไรที่แรงได้ปลาอะไร
ปลาปลาปลาเบลปลาทูปลาหมึก
พิษพิษ พิษ พิษ
ยอม
ปลาวิจันโอชา
อ๋อ มันก็พี่
นะพี่น้องนะนะเราคนไทยพี่น้องสามัคคีกันนะนะไม่มีอะไรถามนะพี่น้องนะนะนะมีอะไรถามนะคนไทยกันสามัคคีกันนะ
ครับ ครับราคายางจะขึ้นตอนไหนครับ
นะ อ่าแล้วขายางตัวนี้พักก่อนพี่น้องพักก่อนพักก่อน
ปาล์มน้ำมันนะครับ
ปั๊มน้ำมันพักก่อนนะพี่น้องนะ ช่วงนี้เอาลำไยก่อนลำไย
ลำใหญ่หน่อย
ลำไยหอยทองคำ ยังจำและไม่เคยลืมเลือนนะคอยเตือนตัวเอง
เออ เดี๋ยวขับรถชนว่างเราแล้ว
อันนี้แรงแรงบอกข้าวดีสักนิดนะครับ พี่น้องชาวพัทลุงท่านนายกครับไม่ทราบท่านคงจะได้ทราบข้าวแล้วตอนนี้ท่านนายกพี่น้องครับกำลังมาภาคใต้บ้านเรานะครับท่านนายกและการท่านรองทางซ่อง
ครับ
รองวิษณุ
อ่า
และการท่านรองประวิตรรองประวิตรพี่น้องรู้จักไหมครับรองประวิตรเทวาแกยืมหน้าก้าเพื่อนมาใช้กันครับพี่น้องครับ
ครับ โอ้
ครับ
โอ้
ตอนนี้เขากำลังมาภาคใต้พี่น้อง
เหรอ
นั่งเครื่องบินกันมาเลยนะ
แล้วนะ
เออแล้วประชุมกันบนเครื่องบิน
ครับ
ว่าทำเพื่อพี่น้องชาวใต้ได้รับความสุขมากที่สุด
ทำเรือ
รองวิษณุเสนอในท่านาผมนี่เป็นรองนายก
ครับ
ผมจะเอาแบงค์พันหนึ่งใบโยนลงไปข้างหลัง
ครับ
แล้วพี่น้องจะได้รับความสุขหนึ่งคน
อ่าดี
รองประวิตรว่าผมก็เป็นรองนายก
ครับ
ถ้าเป็นผมผมจะเอาแบงค์ห้าร้อยช่องใบ
อ่า
โยนลงไปข้างหลังแล้วพี่น้องจะได้รับความสุขสองคน
ครับ อ๋
นายกว่าในฐานะผมนี่เป็นนายกรัฐมนตรี
ครับ
ผมจะเอาแบงค์ลอยอันสิบใบ
ครับ
โยนลงไปข้างหลัง
เออ
แล้วพี่น้องจะได้รับความสุขสิบคน
นี่
คนขับเครื่องบินหัวหล่อแทกไปแล้วบอกว่าถ้าเป็นผมมันผมจะโยนฐานต่างซ้ำลงจากเครื่องบินแล้วพี่น้องจะมีความสุขกันทุกค
โอ้
น
เออ
ไปไป
ไปบ้านเนี่ย
ไป ไปครับ
ไปไหนอ่ะ
ไปหมอบตัวกัน
ไม่ต้องโรงพักอยู่เข
และน่าจะเจน
ครับ
ลูกกูอย่า